มาครับทุกคนตอนนี้เราจะไปขับรถกันนะว่าอันนี้เป็น EP ที่2เราไปขับรถเหมือนเดิมไปเดี๋ยวเราไปขับรถกันเลยไป มาเราจะไปขับรถกัน ไป มาแล้ว มาแล้วขับรถกันเหมือนเดิมนะ
It's a habit,
ไป
I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
ไป
Don't need a demonstration, so I want a demonstration.
ไปแล้ว
Always like it better if the heads of education, so I get a private session.
เราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลย
I have a dream, that's all I need.
ไปเลย เดี๋ยวเราขับกลับกัน ขับกลับเลยนะทุกคน ผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโฟล์คสายโหดนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
กล้องมีปัญหาเล็กน้อยขอปรับแป๊บนึงนะครับ